สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพรรษา Family นะคะ วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสนุก HARBORLAND ค่ะลูกมาเที่ยวสนามเด็กเล่น HARBORLAND นะคะ ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ ไปกันเลย
กางเกงลงดีๆ
วันนี้นะคะเราก็จะเดินมาถอดรองเท้ากันนะคะ เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ลูก
ไม่ใช่ชอบคุณโต
ตามเบนก็ได้นะหนีไปของก่อนเริ่มสิ
โอ้ขึ้นไปสูงมากเลยนะคะ ว้าว น้องพรรษามาแล้วนะคะ สนุกไหมลูก พี่ชายมาแล้วนะคะ พี่ชายมาแล้วนะคะเฮ้ย สนุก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  สุดแสบนะคะ เร็วเหมือนลิงเลยนะคะ น้องพรรษามาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูพี่ซันชายนะคะ ดูพี่ซันชายนะคะ นี่พี่ซันชาย พี่ซันชายมาแล้ว เล่นอันไหนต่อลูกไป พี่ชายเล่นภูเขาลูก เล่นภูเขาไปเล่นภูเขากับน้อง
ไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาเล่นกับน้องเถอะ แลนด์ น้องพรรษาเล่นสไลเดอร์นะคะ โอ้ ลื่นมาเลยลูก ว้าว <laughs> พี่ชายขึ้นเลย พี่ชายขึ้นเลย
พี่กลัวเนี่ย
สองแสบนะคะ แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ที่เล่นเด็กดีมาก โอ้ยเด็กอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะแบบนี้ ว้าว พี่ชายกับน้องพรรษานะคะ ลงมาเลยลูก ว้าว เสียวเปล่า เสียวไหม เจ็บเหรอ เจ็บไหม ไม่เจ็บ แต่มันเสียวใช่ไหมลูก
ลงอะเหมือนจะ
พี่สัญชัยปีนตะข่ายนะคะ ตามด้วยน้องพรรษานะคะ รอน้องด้วยลูก รอน้องด้วย พรรษา พรรษาตามพี่ชาติไปลูก พรรษาสู้ๆ น้องพรรษาขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะคะ ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะคะ กับพี่ซันช่ายนะคะ ว้าว สาวโผล่มานี่แล้วนะ เอ้ยพี่ชาย ลื่นเหรอลูก โหนสิลูก โหนสิ
พี่รอด้วย
ว้าว สนุกกันเลยนะคะ
นี่ไงพี่ไปไหนอ่ะ
สนุกใหญ่เลย ไม่ต้องเกาะสิลูก แข่งกับพี่ชายดิ เล่นยังไงอะ <laughs> เขาชอบเขาชอบ น้องพรรษาชอบเล่นมึนๆนะคะ <laughs> เด็กๆกำลังต่อตัวต่อ Little Land กันอยู่นะคะ นี่พี่ซันช่ายกับน้องพรรษานะคะ กำลังต่อ เลโก้บ้านนะคะ โอ้โห พี่น้องกำลังแข่งขันเลยนะคะ ดูสิเขาจะต่อได้เป็นแบบไหน กำลังช่วยกันเลยนะคะ สนุกมากเลยนะคะ ก็คือ พาเด็กๆมาเล่นของเล่นที่นี่เสร็จแล้วนะคะ เขาก็มาต่อเลโก้กัน กำลังสนุกเลย กำลังใช้ความคิดอยู่เลยนะคะ จ๊ะเอ๋ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกบ้านนี้มีคนอยู่ไหมคะ เอ้า ก๊อกก๊อกก๊อกบ้านนี้มีคนอยู่ไหมคะ หมาป่าเอง เอ๊ะคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ คนนี้ชื่ออะไรคะ อ้าว อยู่นี่เอง คนนี้ชื่ออะไรคะ โอ้ เขาต่อกันสวยมากเลยนะคะ ช่วยกันนะคะ พี่น้อง ว้ายหล่นหล่น บ้านหล่นค่ะ บ้านหล่น อันนี้ทำบ้านหรือทำอะไรคะ ร้านค้า ทำบ้านเหรอ เด็กๆสนุกเลยนะคะ วันหยุดนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยว โห เขาชอบมากเลย ต่อบ้านสวยเลย ทำบ้านเสร็จแล้วนะคะ มีประตูซุ้มด้วย เย้ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย เออ โอ้ย <laughs> น้องพรรษาเร็วมากเลยนะคะ นู่นไปเล่นกับพี่ชายตรงนู้นสิลูก
จะหมดเวลาแล้ว น้องค่ะ จะหมดเวลาแล้วค่ะลงไปเล่นข้างล่างกันดีกว่าป่ะ
มาเลยลูกมาเลยมาเลย ว้าวนี่นะคะทาซานตัวจริงเลยนะคะทาซานตัวจริงเลยนะคะโอ้ ให้พี่ชัยมั่งให้พี่ชัยมั่ง ตามพี่ซันชัยนะคะ มาเลยเย้
มันต้องขึ้นทางเนี้ย
เออ <laughs> เออพี่ซันชัยมาลูกไปไป ไป เอ้ย <laughs> เอ้ย <laughs> ได้ล้มล้มล้ม <laughs> พี่สัญชัยเก่งมากเลยนะคะ สนุกไหมลูก ให้น้องขี่มั่งพี่สัญชัยสอน มาเลย ไปเลย <laughs> ไหวเปล่า <laughs> พอภาษาขี่พี่สัญชัยสอนนะภาษาพี่สัญชัยไม่ไหว เย้เก่งมากเลย น้องภาษากำลังปีนขึ้นไปนะคะ ดูนะคะ <laughs> ลงมาแล้วนะคะ มาแล้ว เยี่ยมเลยลูก จับมือจับมือจับมือ ไป มาดูพี่สัญชัยนะคะ พี่สัญชัยนะคะ พี่ซันไหวไหมพี่ซันไหวไหม รอพี่ซันเลยลูก รอพี่ซันเลยนะคะ มาแล้ว <laughs> เย้ <laughs> เย้ น้องพรรษากับน้องซันชายเอาห่วงยางขึ้นไปแล้วนะคะ เขาจะเล่นเจ็ตสกีลงมานะคะ มาแล้วน้องพรรษาเย้ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นพี่ซันชายนะคะ เอาอีกไหมลูกเล่นอีกไหม เออเล่นอีกก็ได้ลูก เล่นอีกรอบหนึ่งปะเอาไปได้อีกรอบหนึ่งเร็ว เย้พี่ชัยมาแล้วนะคะ เย้ พอเล่นเสร็จนะคะ ก็มีร้านของกินเยอะแยะเลยนะคะ KFC ยาโยอิ MK โอ้ยชาบูก็มี กินอะไรดี สงสัยต้องเดินดูก่อนนะคะ ฟินๆทั้งนั้นเลย แฟชั่นไอแลนด์นี่ เสาร์อาทิตย์วันหยุดนี่พาลูกมากินฟินได้เลยนะคะ พรรษาเอาไว้ได้นะ โอ้ยแม่อยากได้โอ้ย แม่อยากได้ตุ๊กตา โอ้ยได้ดี โอ้ย โอ้หมดละโอ้ยมากเลยนะคะ ไม่รู้น้องพรรษาจะได้ไหมอ่ะ เอาให้ตรงๆก่อนดิลูก โอ้ยาก เอามาอีกทีนึงอีกทีนึง เอาหมดแล้วเหรอได้แค่ทีเดียวเอง โอ้อีกทีเดียวก็ได้แล้วนะเนี่ยพรรษา ดูน้องพรรษา นะคะ นั่น ดูแล้วไม่ได้ค่ะ ดูแล้วไม่ได้
งั้นเอา
<laughs> เอาพรรษายังไม่ได้หมดเวลาเลยนะ
มันหมดเวลา
เอาหมดแล้วเหรอ <laughs> อันนี้อยู่ในอวกาศนะคะ เฮ้ยแม่จ๋า เสียงไหมเซียน โคตรเสียวอ่ะอุ้ย
พี่สันร้อง
พี่สันไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ฝั่งนี้โยกเยกแล้วนะคะ
เฮ้ยจะถอด
เฮ้ย
ไม่ต้องถอดลูก
พรรษาห้ามถอดนะลูก จับไว้จับไว้ โอ้โหมันมากนะคะ คนดูก็จะมันมากเลยนะคะ คนดูมันแล้วคนนั่งยิ่งมันนะคะ มันมากมันมากมันมาก
พี่สันร้องแม่
พี่สันร้องแม่เลยนะคะ
ดูมือเก่ง พี่สันมือเก่งนะ เสียวเสียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ ชื่อว่าช่องพรรษา Family นะคะ บ๊ายบาย